ชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เปิดใจเจ้าของคลิปชายป่วยจิตเวชขับรถปีนข้ามเกาะกลาง เบื้องต้นเจอข้อหาขับรถโดยประมาท ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ รถฟอร์จูนเนอร์ทะเบียนกง 8855 เพชรบูรณ์ ขณะกำลังขับรถปีนเกาะกลางถนนที่บริเวณถนนหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสัก หมู่ที่ 7 บ้านถนนโค้ง ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ชายขับรถฟอร์จูนเนอร์คันดังกล่าว ได้ขับไปชนกับรถจักรยานยนต์ชาวบ้าน จนทำให้คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ ต่อมาทราบชื่อชายขับรถฟอร์จูนเนอร์คือนายวันชัย การิธา เป็นคนหมู่ที่ 7 ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นผู้ป่วยจิตเวช สาเหตุที่ก่อเหตุดังกล่าวคือขาดยา จึงทำให้นายวันชัยเกิดอาการคลุ้มคลั่งขับรถอาละวาด โดยขับข้ามเกาะกลางถนนไปมาหลายรอบจนชาวบ้านแถวนั้นพากันผวา ขณะที่นายพงศธร ศรีเวียง อายุ 27 ปี เจ้าของคลิป เปิดเผยว่าขณะที่ตนกำลังขับรถไปทำงาน เมื่อมาถึงจุดดังกล่าวสังเกตเห็นว่ามีรถฟอร์จูนเนอร์ทะเบียนกง 8855 เพชรบูรณ์ กำลังขับปีนข้ามเกาะกลางถนน ตนจึงได้เปิดไฟหน้ารถใส่เพื่อเตือน แต่ชายคนดังกล่าวก็ยังดันทุรังขับข้ามมา จากนั้นก็ขับขวางทางตนไม่ให้ไป และขับถอยหลังมาชนรถของตนตามคลิป หลังจากนั้นชายดังกล่าวก็ขับออกไป ตนได้จอดรถดูโชคดีที่เป็นรอยแค่นิดเดียว โดยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าชายคนดังกล่าวขาดยาจึงทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง และได้ขับข้ามเกาะกลางหลายรอบแล้ว และเที่ยวหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว ตนจึงอยากฝากถึงครอบครัวชายคนดังกล่าวว่าควรดูแลอย่าให้ออกมาขับรถแบบนี้อีก เพราะมันค่อนข้างอันตราย นอกจากจะเป็นอันตรายแก่ตนเองและยังเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่น ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจทางหลวง 5 กองกำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ ที่สามารถสกัดจับนายวันชัย การิธา คนขับรถฟอร์จูนเนอร์ได้ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และได้ตั้งข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียว ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลอื่น อาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของรถคันอื่นๆ ที่ใช้อยู่บนถนนได้ โดยมีโทษปรับระหว่าง 2,000 ถึง 10,000 บาท
หลบกันเรา เดี๋ยวมันชนเรา
เอาชนแม่งเลยซะ
ไปประมูลอีก
ไปเลย ไปเลย นี่ อ่ะ ช่างแม่ง อะไรของมันเนี่ย ให้มันชน ให้มันชนมา เฮ้ย ชนมา พี่มันชนมา โดนไหมโดนใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกัน มี
แบบขาดยาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็วิ่งไปวิ่งมา โดดข้ามเกาะกลาง ข้ามไปข้ามมาแล้วก็ลุ้นตกใจแล้วก็กลัวเนาะ ผู้ใหญ่เขาก็แจ้งตำรวจมาตำรวจเขาก็ตามตามก็ยังจับไม่ได้เลยค่ะ วิ่งผ่านไปผ่านมาแบบชิวน่ะ
แก แกเป็นอะไรอ่ะ
เป็นประสาทอ่ะ
เห็นเมื่อเช้าเห็นว่าจะข้ามเกาะมาทางนี้เหรอ
โอ้วิ่งข้ามเกาะสามรอบสี่รอบเลยค่ะ วิ่งไปเขาวิ่งมารถก็ไม่คว่ำเลยนะ เก่งมากเลย
แล้วเรากลัวไหม
<laughs> กลัวดิเช้าหนูกับผู้ใหญ่ หนูปิดประตูรั้วแล้วก็เวลาเขาวิ่งผ่านแล้วหนูกลัวเขาเข้ามาทำลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วครอบครัวเขาไปไหนหมด
ครอบครัวเขาก็กลัวอย่างว่าเนี่ย กลัวแล้วเขาไอ้หนีไปหาลูก แล้วก็ไปเจอโควิดอีกหนีเสือป่าจระเข้จริงๆเลยนั่นกันเมียก็ได้
หนีไปหาลูก เออเมียเขาอะนะ
เอ
ไปอยู่กับลูก
ไปหา
อไปอยู่กับลูก
ไปติดโควิด
ก็ไปติดโควิดกัน
ในตอนนี้ก็คือพอเจอโควิดนี้ปล่อยเขาอยู่กี่คนน่ะ
พอลึงดึงหนด อันนี้เขาก็อยู่ของเขาคนเดียวนะคะ
อ๋อ
คนที่เขาเป็นประสาท
อืม
เขาอยู่คนเดียวกัน
แล้วถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ยเขาเป็นไงครับ
เขาก็ดีนะ
อืม
ดีไม่มีปัญหากับใคร
ทำงานอะไรฮะ ทำอาชีพอะไรกันไหม
ขายรถขาย
ทีมข่าว AEC
ทำอู่
TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด